อ่านะอีกหนึ่งหนุ่มนะคะ Nat Sakdatorn นะคะ แอบชะเวบไปแชะภาพที่เชียงใหม่มามีคนแอบเห็นนั่นก็คือเลโอนั่นเอง
ใช่แล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ยผมไปถ่ายรายการเวคคลับนะฮะที่บ้านนะฮะไปบุกบ้านของพี่
ค่ะ
Nat Sakdatorn มา
อ๋อเหรอ
เธอบ้านเขาแบบเลิศหรูนะ แล้วที่เชียงใหม่เขามีบ้านสองหลัง
ค่ะ
จริงๆเขามีบ้านในตัวเมืองหลังหนึ่งแล้วเขามีบ้านตากอากาศอีกหลังหนึ่ง
จริงอ่ะ เหรอ
จริงๆนะเราไปเที่ยวบ้านเขามาแล้วก็โอ้โหบ้านเขาแบบไฮแบบไฮโซไฮเทคมากข้างล่างมีแบบโรงหนัง
ค่ะ เออเออเออ
มีแบบมีบาร์มีแบบฟลอร์เต้นรำอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้ตายแล้วฟังดูนะคะ คุณ Nat Sakdatorn น่าเป็นคนที่น่าคบหาขึ้นมาทันทีนะคะรู้ว่ามีบ้านสองหลังที่เชียงใหม่นะคะ
ถูกต้องแล้ว นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยไปมาอากาศที่เชียงใหม่ยังเย็นอยู่เลยนะแล้วก็ไปเที่ยวม่อนแจ่มแล้วก็ไปเก็บสตรอเบอรี่สดๆอะไรเงี้ยก็ถ่ายรูปกันมาเยอะแยะมากมายนะครับอ่ะทีนี้เราไปอัปเดตหน่อยละกันนะครับพี่นัทครับว่าช่วงนี้นะฮะเออปล่อยเพลงยิ่งคุยยิ่งเหงามาแล้วกระแสตอบรับดีขนาดนี้เนี่ยจะมีเพลงอะไรเร็วๆนี้หรือเปล่าครับไปไปชมกันเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
เอาแค่จ่าเห็นไปเที่ยวเชียงใหม่มาจ้ะ
ครับผมจริงๆแล้วอ่าคือไปอัดรายการนะครับรายการ Wake Club นี่แหละแล้วก็ไปกับน็อตกับเลโอ
เออเป็นยังไง
นั่นแหละครับสนุกครับเพราะว่านี่เป็นการกลับเชียงใหม่ครั้งแรกในในรอบหลายเดือนที่แบบกลับไปแบบมีเพื่อนไปอะไรเงี้ยปกติจะกลับไปคนเดียวอะไรเงี้ยกลับไปอยู่กับครอบครัวแต่อันนี้ก็คือมีเพื่อนๆในวงการไปแล้วก็คือไปอัดรายการแล้วก็ได้เที่ยวไปด้วยครับจริงๆแล้วพี่ยังไม่เคยเที่ยวม่อนแจ่มเลยนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเออทั้งที่มันอยู่ใกล้บ้านมากเลย
<laughs> น้องเขาว่าอย่างนั้น
เออแต่ว่าก็ดีก็ดีครับได้ถ่ายรูปได้อะไรมาแบบเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีได้แต่งตัวเป็นอ่าชาวเขาด้วย
เออ
เออต้องรอติดตามครับผม
เห็นว่าจะวางแผนทำเพลงที่สองแล้วพี่นัท
อ่าใช่ครับตอนนี้ก็เอ่อเนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่แล้วก็เพิ่งเข้าประชุมเรื่องนี้ไปครับจริงๆแล้วก็คือเราก็ทำทำแล้วแล้วก็มี มีตัวเก่งอยู่สองเพลงต้องมาตีกัน
ตอนนี้ตอนนี้คือจะลองเลือกหรือว่าเลือกได้แล้ว
<laughs> ก็ อ่ากำลังเลือกอยู่ครับคือสองเพลงนี้มันมันมาเป็น demo ก่อนยังไม่ได้อัดแบบว่าแบบเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เดี๋ยวรอดูว่าอันที่เสร็จแล้วเรียบเรียงเสร็จแล้วเนี่ยอันไหนมันน่าจะปล่อยก่อนกันเนี่ยแต่เพลงเพลงดีทั้งคู่เลยเพลง medium ครับเพลง medium
เอ๊นะครับพี่ Nat Sakdatorn นะคุณแม่เขาน่ารักมากด้วยนะครับ
อ่าค่ะเราติดตามกันแล้วกันนะคะ